ทอดหมูนะคะ ทอดหมูกินกับข้าวเช้า เหลืองๆหอมๆนะคะ อันนี้ก็หม้อก๋วยเตี๋ยวไก่นะ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ มาทอดหมู ทอดหมูกินกับข้าวเหนียวใหม่ หอมๆ อืมก็เสร็จแล้วนะคะเนาะ อันนี้เสร็จแล้วตัวนี้ อันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะค่ะเนาะ หอมหอมๆเลยค่ะ หอมมากเลยนะคะเนาะ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ ไปกิน ใกล้จะเปื่อยแล้วเนาะค่ะใกล้จะได้กินแล้ว ใกล้จะเปื่อยแล้ว เปื่อยแล้วนะคะ โอ้น่ากินมากเลยจ้ะ นี่ก็ฮอทดอกนะคะ กินกับข้าวเหนียวใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่แต่แนวกินแนวอยาก มีแต่แนวอยากแนวกิน ผัดมานี่ ผัดปะ บ่ผัดสิเก็บไว้ ถ้าไม่เก็บไว้ดอกสิเอามาไว้แต่ใส่อันนี้แหละใส่ก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ หลายอย่างอะ คนกินน้อยคน
มีหลายๆอย่าง
อืม
น้ำของโอ้โหเนาะ
ชัดชาย ชัดชาย
พัดกับพัดสักกำก็ได้แล้ว
ถ้าผัดก็ผัดเบิดนี่แหละ ผัดเบิดนี่ก็ได้จานเดียว ผัดเบิดนี่ก็ได้ เดี๋ยวผัดคะน้าเอ้ยผัดผักบุ้งอีกอย่างหนึ่ง ผัดผักบุ้งอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ได้เก็บไว้ไปวะ
เอ้ยมีคนมาเก็บหมูกรอบอย่างเงี้ย
เขาก็มาเก็บทุกมื้อนั่นล่ะผู้หนึ่งเก็บยามเช้าผู้หนึ่งเก็บยามแลง ผู้เก็บยามเช้าก็มีผู้ไปเก็บยามแลงก็มี